สองวันนะคะก็สนุกมากเลยค่ะปีนี้จัดค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะว่าอายุถึงสามขวบแล้วค่ะก็คือเป็นแบบที่เราต้องการเลยนะคะคินโหยิ่งกว่าที่เราต้องการมาแล้วค่ะใช่ก็ได้เหมือนเป็นคนที่มาดีไซน์งานให้แล้วการนะคะซึ่งเก่งมากๆแล้วก็ถูกใจมากเลยค่ะเราบอกนิดเดียวเองเขาก็แบบเปลี่ยนงานให้ออกมาแบบ สปอนเซอร์ลิ้งค์ใครคะงานนี้สปอนเซอร์คุณสามไหมสปอนตัวเองเนี่ยคุณสามไม่จ่ายให้บ้างค่ะพี่จ่ายบ้างที่เราไปย้อนกลับไปคือเราอยากฉลองเลยพบสามที่สามเลขศูนย์ในยังไงใช่ค่ะคือรู้สึกว่าแบบไม่ได้ไม่ได้ฉลองนานแล้วตั้งแต่แบบก่อนโควิด ได้ไม่กี่คนคะประมาณ70็ดสิบได้ค่ะงานใหญ่นะคะเนี่ยแล้วก็แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาแบบทุกคนด้วยค่ะว่าทจริงเราบอกเราบอว่าแท้กันว่าเป็นทีมอะไรทีมเป็นเอ่อชองดำค่ะแต่ชุดทุกคนดูแบบว่าดำหมดเลยแล้วดูยิ่งใหญ่เก่งๆมากดชุดอยู่ทุดดาตีฟ้องใช่คิมบอกว่าอยากได้ฟิลแบบ เหมือนปาร์ต MM ี <g <g ้อยู่ที่รสลมอะไรอย่างเงี้ยเอ g l i กลาลมอ่งซื้อถูกทุกปีคือเาก็ต้อง P A เอคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะมีอะไรอ่าเงี้ยตามไปดูได้ตีอะไรก็ไม่รู้คิดไปเรื่อยเหรอคิดไปเรื่อยเลยคก็คือปีไหนอยากอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก็ก็ทำเกิดขึ้นเลยใช่ หาาที่หานักเพื่อนจริงๆอ่ะหาสถานที่ก็ยากนะคะให้มันตรงกับตีนหมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าได้ตรงตามที่ที่คิดไว้ใช่ค่ะถ้คุณสามีหรือว่าเอ่อคนที่จัดงานให้อะค่ะมีแนะนำไปไหนแล้วก็เลยไปดูแล้วก็เออชอบที่นี่เลยนี่ไงวันเกิดจริงจังมากจริงจังมากแล้วก็ฉลองลับแต่งานชิคกี้ก็งงเหมือนกัน ทำไมแบบว่าตอนตอนแบบเข้าไปในงานอะไรอย่างเงี้ยเออเดินเข้าก็าพร้อมอกันแต่จริงๆคือต้องแบบต้องคิมเดินคนเดียวเขาเหรออยากได้ยูเหรออยากได้ยนเดียว,วอ่ะอันนี้คือแบบโดนแซวเลยว่าแบบเหมือนงานแ่งตอนเป <ๆ S 2> ่าเค้กก็อยู่ด <áreas S 2> ้วยกันแล้วไม่เราไม่ได้เขาลลาบอกออกไปก่อนขอคนเดียวแล้วก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันชุดไม่แมทช์เห็นะชุดมัน้านเดียวกันไหมหรือว่าไม่ไม ได้ของขวัญไหมฮะของขวัญน่าจะเยอะนะอะไรอะไรอะไรของขวัญเป็นอะไรนะโอ้โหนึกว่าโชว์โชว์ต่างหูโชว์อะไรจังหวะอะไรเนี่ยไอะไรอะที่แบบไม่ได้ไม่ได้ได้ของขวัญอ่ะเอาหรอเออไม่ได้ได้ของขวัญไปชนเช่นไม่นานแต่ว่ามีตอนเช้าเขาสั่งคาเวียมาให้กินเออแล้วก็แล้วก็อะไรอ่ะ มีสั่งแบบลูกโป่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยหรืว่จะเพิ่มสปอยขั้นสุดหรือว่าจะเพิ่มเพชรที่อยู่ในมือมาแล้วหนักนี่คืออะไรนี่คือปวดเกลียดเหรออย่างไรคนแซวว่าลูกที่เราลงถ้ายังไม่อาบป้ายข้างหลังคุณนึกว่าฉลองคุณว่าเราฉลองครอบท้องสามเดือนเอ้า อนแรกจะไม่เห็นมันไม่เห็นเค้กอะไรทุกคนอา้าคิดร้องแล้วหรอเออแต่นคนตกใจกี่ว่าเออไปเก็บเป็นความลับในตเคไม่ไม่ขยงังยางปีนี้ยังค่ะเอใช่ว่าตามที่หมอรู้เคยบอกไปว่าต้องสองปีที่เราอยากใช่ค่ะก็คืออีกประมาณเนี้ยค่ะอีกสองปีคิดว่านะดูคิมเชื่อไหมตุคิดเชื่อคุณบอกหอดูมาก็ พร้อมกันก็อาจจะอาจจะเพราะว่เห็นเราแผนไว้นี่เห็นญาติเขาบอกว่าอยากจะแบบว่าองพร้อมกันแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ดีค่ะก็คงจะมันดีนะจริงๆมีคุยกันมั้ยมีคุยกันแบบเป็นธามเป็นแบบว่าพอนในรูปมั็นไปด้วยโอ้โหแล้วถ้าเราพร้อม้กันเราพร้อมพร้อมกันมันจบเพิ่งคุยกันเลยค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนเหมือนเขาก็มีวางแผนอะไรของเขาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกเฮ้ยท้องพร้อมกันเลยสิอะไรอย่างงี้แล้วก็ มีเพื่อนอีกคนนึงเขาก็กำลังอยากจะมีลูกคนที่สองเหมือนกันด้วยก็ก็ดีเหมือนกันเป็นฟิวแบบว่าแพทย์ทองลูกสบานลูกสาบานง่ายหรือไม่จะเลิกคบกันไปเลยหรือว่าจะจับคู่ลูกเลยโอ้โหเดรัจฉานไงมันต้องเดรัจฉานเพ่อแม่สนิทจะซุกซนจะซุกซนจะซุกซนกับหญิงอะไรอย่างเงี้ยโอ๋อคงคงไม่สงสารใครสงสารลูก ท yeah um ี่เรายังมีแฟรเรายังเป็นผู้หญิงเราอยู่มาตั้งเป้าเราอยากได้แฟรไม่ไม่อ้าวไม่ค่ะไม่อยากได้แฟรเลยค่ะเพราะมันได้ทีเดียวจบเลยครบทุกเข้าใจอะค่ะหลายๆคนก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากเราอยากเลี้ยงคนเดียวเลยอะค่ะใช่เลยผู้หญิงว่ะอะไรก็ได้ค่ะแต่ดูเหมือนพี่หมากจะสนใจเขาพึ่งมีหลานใช่ไหม ก็สนใจหลานชายมากกว่าไงก็ไม่รู้พอเขาไปเจอหลานผมพี่เมย์เขากระตุ้นไหมว่าเอ้ยสกิจหรือว่าเอ้ยมันแบบหลานเด็กมันน่ารักจมื่นมันต้องถีอล่ะเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่เขาอุ้มเป็ดแล้วอ่ะแล้วเราเราอุ้มไม่ได้คือเขาอุ้มหลานขึ้นมาแล้วหลานเงียบแล้วพอคิมอุ้มหมักร้องอ่ะ S <S อันนี้ไม่ใช่ชิคกี้พาแล้วคิมบอกแม่ทำไรแม่นอน,นอนดูทีวีปั๊มนมอย่างเดียวใช่โครงการฝากลูกไว้กับสามีใช่คือเขาชอบทำงานบ้านอยู่แล้ว <S <S อะ